หลังจากที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวาเด็กปั้นจากลิเวอร์พูลประกาศอำลาสโมสรอย่างเป็นทางการ โดยเขาเลือกที่จะย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดในฤดูกาลหน้า ส่งผลให้เทรนต์กำลังจะกลายเป็นอีกหนึ่งแข้งเลือดผู้ดีที่จะได้เล่นให้กับราชันชุดขาว โดยวันนี้จ่าฝูงจะพาทุกคนไปดู หก นักเตะดังชาวอังกฤษที่เคยเล่นให้กับเรอัลมาดริดจะมีใครบ้างไปชมกันครับ คนแรก ลอรี่ คันนิงแฮม ปีกซ้ายชาวอังกฤษ โดยเรอัลมาดริดคว้าตัวเขามาจากเวสต์บรอมวิชอัลเบียน เมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า และค้าแข้งอยู่ที่นั่นจนถึงปี หนึ่งเก้าแปดสี่ คันนิงแฮมเปิดตัวได้อย่างน่าฮือฮา ด้วยการยิง สอง ประตูในเกมแรกที่ลงเล่นให้กับเรอัลมาดริด และไม่เพียงเท่านั้น เขายังพาทีมคว้าแชมป์ลาลิก้ามาได้อีกด้วยในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ หลังจากนั้นในปี หนึ่งเก้าแปดสาม เขาก็ถูกปล่อยให้ไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสัญญายืมตัว ก่อนที่จะย้ายทีมแบบถาวรไปอยู่กับมาร์เซย์ในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ และกลับมาค้าแข้งที่เมืองมาดริดอีกครั้งกับราโยบาเยกาโนในปี หนึ่งเก้าแปดแปด ซึ่งในปีต่อมาเขาก็เสียชีวิตลงจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่เมืองมาดริดขณะที่มีอายุได้ สามสิบสาม ปี คนที่สอง สตีฟ แม็กมานามาน ปีกจอมผิวเด็กปั้นจากอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูล ย้ายมาค้าแข้งกับเรอัลมาดริดเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ในฐานะนักเตะฟรีเอเจนต์ โดยเขาก็ได้สร้างชื่อกับเรอัลมาดริดได้อย่างยอดเยี่ยม คว้าแชมป์ถึง หก แชมป์ในเวลาเพียง สี่ ปี เขาลงเล่นไปทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เกม ยิงได้ สิบสี่ ประตู ยี่สิบ แอสซิสต์จนกระทั่งในปี สองพันสาม แม็กมานามานกลับมาค้าแข้งในลีกบ้านเกิดอีกครั้งกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ก่อนที่เขาจะตัดสินใจแขวนสตั๊ดในอีก สอง ปีต่อมาตอนที่มีอายุได้ สามสิบสาม ปี คนที่สาม เดวิด เบคแฮม อดีตกองกลางซูเปอร์สตาร์ทีมชาติอังกฤษ ย้ายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปอยู่กับเรอัลมาดริดเมื่อปี สองพันสาม เบคแฮมได้ร่วมประสานงานกับยอดสตาร์ดังอย่างโรนัลโด อาร์ไนน์ ราอูล กอนซาเลส ซินเนดีน ซีดาน และโรเบโต คาร์ลอส ตลอดระยะเวลา สี่ ปีที่ค้าแข้งอยู่ที่นั่น เขาลงเล่นให้กับเรอัลมาดริดไปทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เกม ยิงได้ ยี่สิบ ประตู ห้าสิบเอ็ด แอสซิสต์ และถึงแม้ว่าเขาจะไม่สามารถคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาครองได้ แต่เบคแฮมก็ช่วยทีมคว้าแชมป์ลาลิก้าสเปนในปี สองพันเจ็ด ก่อนจะอำลาทีมไปอยู่กับ แอล เอ Galaxy คนที่สี่ โจนาธาน วูดเกต กองหลังชาวอังกฤษย้ายจากนิวคาสเซิลไปค้าแข้งกับเรอัลมาดริดเมื่อปี สองพันสี่ ด้วยค่าตัว สิบแปด ล้านยูโร พร้อมกับอาการบาดเจ็บที่พ่วงติดตัวมาด้วย และถือว่าเป็นความโชคร้าย เขาต้องพักจากอาการบาดเจ็บในครั้งนั้นยาวนานถึง สิบเจ็ด เดือน กว่าจะได้ลงเล่นเกมแรกให้กับราชันชุดขาวและความโชคร้ายเด้งที่สองก็คือ เมื่อถึงเวลาที่วูดเกตได้ประเดิมสนาม เขาใช้เวลาเพียง ยี่สิบห้า นาที ก็สกัดบอลเข้าประตูตัวเอง และเท่านั้นยังไม่พอ เขายังถูกไล่ออกจากสนาม เนื่องจากโดนใบเหลืองสองใบอีกด้วย รวมแล้ววูดเกตลงสนามให้กับเรอัลมาดริดไปเพียง สิบสี่ เกมเท่านั้น ก่อนจะถูกส่งให้มิดเดิลสโบรยืมตัว และย้ายไปอยู่ที่นั่นแบบถาวรในปี สองพันเจ็ด ด้วยค่าตัว เก้า ล้านยูโร คนที่ ห้า ไมเคิล โอเว่น เจ้าของรางวัลบัลลงดอร์ปี สองพันหนึ่ง และเจ้าของฉายาเบบี้โกลเป็นอีกหนึ่งเด็กปั้นจากอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูล ย้ายมาค้าแข้งกับเรอัลมาดริดเมื่อปี สองพันสี่ ด้วยค่าตัว สิบสอง ล้านยูโร โอเว่นลงสนามให้กับราชันชุดขาวไปทั้งหมด สี่สิบห้า เกม ยิงได้ สิบหก ประตู สี่ แอสซิสต์ ซึ่งเขาไปได้ไม่สวยนักในเวลาหนึ่งซีซั่นที่ค้าแข้งอยู่ที่นั่น เนื่องจากตกเป็นตัวสำรองให้กับโรนัลโด อาร์ ไนน์ และลาอูล กอนซาเลสโดยในปีต่อมาเรอัลมาดริดก็ตัดสินใจขายโอเว่นให้กับนิวคาสเซิลและเขาใช้เวลาค้าแข้งอยู่ที่นั่นนาน สี่ ปี ก่อนที่ในปี สองพันเก้า โอเว่นก็ทำเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิด นั่นก็คือการตัดสินใจย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมที่เป็นคู่อริกับต้นสังกัดเก่าอย่างลิเวอร์พูล และคนที่ หก จูด เบลลิงแฮม ซูเปอร์สตาร์กองกลางทีมชาติอังกฤษ โบกมือลาโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปค้าแข้งกับเรอัลมาดริดเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยค่าตัวมหาศาลถึง หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านปอนด์ เบลลิงแฮมประสบความสำเร็จอย่างมากกับราชันชุดขาว เขารั้งตำแหน่งตัวจริงได้ตั้งแต่เกมแรกที่ลงสนาม และสามารถทำประตูในเกมประเดิมสนามได้อีกด้วย ก่อนที่จะยิงเพิ่มเป็น ห้า ประตูจากการลงเล่นในเกมลีกเพียง สี่ เกมเท่านั้นปัจจุบันในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี เบลลิงแฮมกลายเป็นสตาร์ดังระดับท็อปของโลกไปแล้ว และได้ทั้งแชมป์ลาลิก้า รวมถึงแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ตั้งแต่ฤดูกาลแรกที่เล่นให้กับเรอัลมาดริด และทั้งหมดนี้ก็คือ หก นักเตะดังชาวอังกฤษที่เคยเล่นให้กับเรอัลมาดริด ซึ่งแน่นอนว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์กำลังจะกลายเป็นแข้งคนที่ เจ็ด ที่ได้สวมชุดของราชัน เราก็ต้องมารอดูกันว่าเขาจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เหมือนที่เคยทำให้กับลิเวอร์พูลได้หรือไม่และถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามจ่าฝูงไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ